พระทรงมีขันติมิได้ขาด ประชาราษฎร์สรรเสริญเยินยอขาน ทรงอดทนอดกลั้นในเหตุการณ์ เรื่องราวผ่านเพราะความดี ที่มีมา ยุติธรรมนำมาใช้ใคร่ตัดสิน เหตุการณ์สิ้นคลี่คลายหายกังขา แม้นคนชั่วหมายพิฆาตยังคลาดคลา องค์อินทราเมตตาช่วยด้วยความดี ทรงตัดพ้อโอ้พ่อใหญ่ใคร่ฆ่าลูก คนพ่อปลูกรักเลี้ยงมาพาสุขี เพราะโง่เขลา ปัญญาเหลือเชื่อวจี หมายชีวี ลูกให้ดับ ลับลาไกล แต่พระองค์หาทรงโกรธาไม่ ด้วยว่าใจขันติธรรมนำมาไข เขาทำร้ายหมายให้ตายมลายไป ยังอภัยขันติมั่น จันทกุมาร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ตามรอยธรรมจะได้นำชาดกเรื่อง จันทกุมารชาดก มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งจันทกุมารชาดก เป็นชาดกลำดับที่ 7 ของทศชาติชาดก เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นจันทกุมาร ที่ทรงบำเพ็ญขันติบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ยอมสละตนเองเพื่อให้ผู้อื่นพ้นภัย ซึ่งขันติบารมีหมายถึง ความอดทนที่จะชำระกิเลสในตัว เป็นคุณธรรมที่รักษาใจให้เป็นปกติ ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ตลอดจนไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญและนินทา ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ตามรอยธรรมของเรานะคะ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากตามรอยธรรมกันค่ะ วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายได้สนทนากัน ในโรงธรรมสภา เกี่ยวกับพระเทวทัตว่า พระเทวทัต ได้กระทำความพยายามที่จะปลงชีวิตชนเป็นอันมาก เพราะจิตก่อเวรในพระตถาคตเจ้าพระองค์เดียว แต่ชนเหล่านั้น อาศัยพระศาสดาได้รอดชีวิตแล้วทั้งสิ้น ฝ่ายพระศาสดาเสด็จออกจากที่บรรทม ได้ทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น โดยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์ จึงเสด็จมายังโรงธรรมสภา ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทราบ จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็กระทำความพยายาม เพื่อจะฆ่าชนเป็นอันมาก เนื่องเพราะเราผู้เดียว เพราะจิตมีเวรในเรา ภิกษุเหล่านั้นจึงทูลวิงวอนให้ทรงนำอดีตนั้นมาแสดง พระศาสดาทรงเล่าว่า ในครั้งโบราณ เมืองพาราณสีมีชื่อว่า บุพวดี มีกษัตริย์ทรงพระนามว่า พระเจ้าเอกราชา เป็นพระโอรสของท้าววัสวัตดี พระราชบุตรองค์ใหญ่พระนามว่า จันทกุมาร ดำรงตำแหน่งเป็นอุปราช และมีพราหมณ์ชื่อ กันทหาระเป็นปุโรหิตในราชสำนัก และมีหน้าที่ตัดสินคดีความอีกตำแหน่ง แต่กันทหาระนั้นเป็นคนมีจิตใจฝักใฝ่ในสินบน ครั้นได้รับสินบนแล้ว ก็ตัดสินอย่างไม่เที่ยงธรรม ไม่ยุติธรรม ไม่ซื่อสัตย์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ได้รับความอยุติธรรม ร้องโพลธนาโทษของกันทหาระ เมื่อพระอุปราชจันทกุมารทรงทราบ จึงได้เสด็จไปยังโรงวินิจฉัยคดี ทรงตัดสินคดีใหม่ ตามความเป็นจริงโดยยุติธรรม ประชาชนพากันแซ่ซองสาธุการด้วยเสียงอันดัง จนความทราบถึงพระราชา จึงมีองค์การว่า ต่อไปนี้ให้จันทกุมารแต่ผู้เดียวทำหน้าที่ตัดสินคดีความทั้งปวงให้ยุติธรรม กันทหาละ เมื่อถูกถอดออกจากตำแหน่งหน้าที่ ก็เกิดความเครียดแค้นพระจันทกุมาร ว่าทำให้ตนขาดผลประโยชน์ และได้รับความอับอายขายหน้าประชาชน จึงผูกใจพยาบาท ทำตัวเป็นผู้เพ่งโทษ คอยจับผิดพระจันทกุมารตั้งแต่นั้นมา ส่วนพระราชานั้นเป็นผู้มีปัญญาอ่อน วันหนึ่งเวลาใกล้รุ่ง ได้ทรงสุบินว่า ได้ทอดพระเนตรเห็นดาวดึงส์พิภพ มีซุ้มประตูอันประดับแล้ว มีกำแพงไปด้วยแก้ว7ประการ มีวิถีอันลาดไปด้วยทรายทอง กว้างประมาณ60โยชน์ ประดับด้วยเวชยันตปราสาท สูง 1,000 โยชน์ เป็นที่รื่นรมไปด้วยสวน มีนันทวันเป็นต้น ประกอบด้วยสะโบกรณี มีหมู่เทพเกลื่อนกลน มีนางเทพอัปสรเป็นอันมาก ก็ฟ้อนรำขับร้องและประโคมดนตรี ในเวชยันตปราสาท ในดาวดึงส์พิภพนั้น เมื่อทรงตื่นบรรทม ก็ใคร่จะเสด็จไปสู่พิภพนั้น จึงตรัสถามถึงทางที่จะไปยังดาวดึงส์พิภพ กันทหาระได้โอกาสที่จะแก้แค้นพระจันทกุมารให้ถึงสิ้นชีวิต จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชา ผู้ที่ประสงค์จะไปสู่สวรรค์ มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้นคือ ทำบุญให้ทาน และฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า พระราชาตรัสถามว่า ฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่าหมายความว่าอย่างไร กันทหาระทูลว่า พระองค์จะต้องกระทำการบูชายัญด้วยพระราชบุตร พระราชธิดา พระมเหสี ประชาชนหญิงชาย เศรษฐี ช้างแก้ว ม้าแก้ว จำนวนอย่างละสี่ จึงจะไปสู่สวรรค์ได้ กันทหารพราหมณ์ทูลให้พระราชาทรงหลงเข้าพระทัยว่า พระราชาทั้งหลายผู้ทรงบูชายัญ เมื่อได้ตัดศีรษะสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งพระราชบุตรด้วยพระขรรค์ รองรับโลหิตจากลำคอด้วยถาดทองคำ แล้วทิ้งลงไปในหลุมยัน พระองค์ย่อมได้เสด็จไปสู่เทวโลก ด้วยพระสรีรกายที่เป็นมนุษย์ โดยไม่ต้องรอให้สิ้นพระชนม์ก่อน กันทหารพราหมณ์นั้นคิดว่า ถ้าจักให้พระราชากระทำพิธียันโดยตัดพระเศียรพระจันทกุมารเพียงคนเดียว คนทั้งหลายจะคิดว่า เพราะตนมีจิตอาฆาต เพราะฉะนั้นเขาจึงรวมพระจันทกุมารเข้าในระหว่างสัตว์อื่นๆที่ต้องบูชายัญ ด้วยความที่อยากจะไปเสวยสุขในสวรรค์ พระเจ้าเอกราชาก็ทรงเห็นดีจะทำบูชายัญตามกันทหาระทูลแนะนำ พระองค์ทรงระบุชื่อพระราชบุตร พระราชธิดา พระมเหสี เศรษฐี ประชาชน และสัตว์อื่นๆ ที่จะบูชายัญด้วยพระองค์เอง พระจันทกุมารผู้เป็นโอรสองค์ใหญ่ ก็ทรงอยู่ในจำนวนชื่อ ที่พระเจ้าเอกราชาโปรดให้นำมาทำพิธีด้วย จึงสมเจตนาของกันทหาละพราหมณ์ ซึ่งเมื่อพระจันทกุมารทราบเรื่องว่ากันทหารพราหมณ์เป็นคนทูลให้พระราชาประกอบพิธีบูชายัญ ก็ทรงทราบว่าเป็นเพราะความริษยา พยาบาท ที่กันทหารพราหมณ์มีต่อพระองค์เป็นสาเหตุ เมื่อพระราชมารดาและพระราชบิดาของพระเจ้าเอกราชาทราบเรื่อง จึงรีบมาพบพระราชา พระราชมารดาตรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่ออย่าเชื่อคำนั้น ข่าวที่ว่าสุคติจะมีเพราะเอาบุตรบูชายัญนั้น ทางนั้นเป็นทางไปนรก ไม่ใช่ทางไปสวรรค์ ดูก่อนพ่อจงให้ทาน อย่าได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเลย นี่เป็นทางไปสู่สุคติ ทางไปสู่สุคติ ไม่ใช่เพราะเอาบุตรบูชายัญ ส่วนพระเจ้าวัสวัสดี พระราชบิดาก็ตรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่อจงอย่าเชื่อคำนั้น ข่าวที่ว่าสุคติจะมีเพราะฆ่าบุตรแล้วบูชายัญ ทางนั้นเป็นทางไปสู่นรก หาใช่หนทางไปสู่สวรรค์ไม่ พ่อจงให้ทาน ไม่เบียดเบียน ซึ่งสัตว์ทั้งปวง อันเกิดมาแล้ว และจะพึงเกิด นี้เป็นทางไปสู่สุคติ มิใช่ทางที่ไปด้วยการฆ่าบุตรบูชายัญ นอกจากพระราชบิดา และพระราชมารดาของพระราชามาห้าม พระราชาทำพิธีบูชายัญแล้ว ยังมีบรรดาญาติพี่น้องของเศรษฐี และประชาชน ต่างพยายามทูลวิงวอนขอชีวิตต่อพระราชา แต่พระราชาก็ไม่ทรงยินยอม เพราะมีพระทัยลุ่มหลงในภาพเทวโลก และเชื่องมงายในสิ่งที่กันทหารพราหมณ์ได้ทูลไว้ พระจันทกุมารทรงพระดำริว่า เพราะเราเพียงผู้เดียว ถึงทำให้เกิดทุกข์แก่คนทั้งหลายเหล่านี้ เราจะทูลวิงวอนพระราชบิดาของเรา แล้วปล่อยชนเหล่านี้เสียให้พ้นจากความตาย จึงทรงอ้อนวอนพระบิดาว่า ขอพระองค์โปรดประทานชีวิตข้าพเจ้าทั้งปวงเถิด แม้นจะจองจำเอาไว้ก็ยังได้ใช้ประโยชน์ จะให้เป็นทาสเลี้ยงช้าง เลี้ยงม้า หรือขับไล่ไปเสียจากเมืองก็ย่อมได้ ขอประทานชีวิตไว้เถิด พระราชาได้ฟังพระราชบุตรก็ทรงสังเวชพระทัย จนน้ำพระเนตรไหล ตรัสให้ปล่อยพระราชบุตร พระมเหสี และทุกสิ่งทุกคนที่จับมาทำพิธี ครั้นกันทหาละทราบเข้า ก็รีบมาทูลคัดค้าน และล่อลวงให้พระราชาคล้อยตาม ด้วยความหลงไหลในสวรรค์อีก พระราชาก็ทรงเห็นดีด้วย สั่งให้จับพระราชบุตร พระมเหสี และทุกสิ่งทุกคนกลับมา เพื่อทำพิธีบูชายัญอีกครั้ง พระจันทกุมารจึงทูลพระบิดาว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเล็กๆอยู่ พระองค์โปรดให้พี่เลี้ยงนางนม ทนุบำรุงรักษา ครั้นโตขึ้นมากลับมาฆ่าเสียทำไม ข้าพเจ้าย่อมทำประโยชน์แก่พระองค์ได้ พระองค์จะให้ฆ่าลูกเสีย แล้วจะอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูก จะเป็นไปได้อย่างไร ในที่สุดเขาก็คงจะฆ่าพระองค์เสียด้วย พราหมณ์ที่สังหารราชตระกูล จะถือว่าเป็นผู้มีคุณประโยชน์ได้อย่างไร พราหมณ์ผู้นี้คือผู้เนรคุณ พระราชาได้ฟังก็สลดพระทัย สั่งให้ปล่อยทุกชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้นกันทหารพราหมณ์เข้ามากราบทูล ก็ทรงเชื่ออีก พระจันทกุมารก็กราบทูลพระบิดาว่า ข้าแต่พระบิดา หากคนเราจะไปสวรรค์ได้ เพราะการทำบูชายัญ เหตุใด พราหมณ์จึงมิทำบูชายัญ บุตรภรรยาของตนเองเล่า เหตุใดจึงได้ชักชวนให้คนอื่นกระทำ ในเมื่อพราหมณ์ก็ได้ทูลว่า คนใดทำบูชายัญเองก็ดี คนผู้นั้นย่อมไปสู่สวรรค์ เช่นนั้นควรให้พราหมณ์กระทำบูชายัญ ด้วยบุตรภรรยาตนเองเถิด พระราชาได้ฟังก็สลดพระทัย สั่งให้ปล่อยทุกชีวิตอีกครั้ง แต่ครั้นกันทหารพราหมณ์เข้ามากราบทูล ก็ทรงเชื่ออีก วัสสุลกุมาร ราชบุตรของจันทกุมาร ได้เข้ามากราบพระราชาและคร่ำครวญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพ พวกข้าพระองค์ยังเป็นเด็กอ่อน ยังไม่ถึงความเป็นหนุ่ม ขอพระองค์อย่าได้ฆ่าพระบิดาของพวกข้าพระองค์ ได้โปรดเอ็นดูพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระราชาได้ฟังก็สลดพระทัย สั่งให้ปล่อยทุกชีวิตอีกครั้ง แต่ครั้นกันทหารพราหมณ์เข้ามากราบทูล ก็ทรงเชื่ออีก หลังจากนั้นไม่ว่าจันทกุมาร วสุลกุมาร รวมทั้งบุคคลอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก มาทูลอ้อนวอนพระเจ้าเอกราชา ก็ไม่ทรงยินยอมฟัง ฝ่ายกันทหารพราหมณ์เกรงว่าจะมีคนมาทูลชักจูงพระราชาอีก จึงสั่งให้ปิดประตูวัง และทูลเชิญพระราชาให้ไปอยู่ในที่อันคนอื่นเข้าเฝ้าไม่ได้ นางจันทาเทวี ผู้เป็นชายาของพระจันทกุมาร เมื่อทูลอ้อนวอนพระราชาไม่เป็นผล นางจึงติดตามพระจันทกุมารไปสู่หลุมยันด้วย เมื่อกันทหารพราหมณ์นำถาดทองมาวางรอไว้ และเตรียมพระขรรค์จะบั่นคอพระจันทกุมาร พระนางจันทาเทวีได้ประนมหัตถ์บูชา และกล่าวสัจจวาจาขึ้นว่า กันทหารพราหมณ์เป็นคนชั่ว เป็นผู้มีปัญญาทราม มีจิตมุ่งร้ายพยาบาท ด้วยเหตุแห่งวาจาสัตว์นี้ เทวดา ยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง จงช่วยเหลือเรา ผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้แสวงหาที่พึ่ง ขอให้เราได้อยู่ร่วมกับสามีด้วยความสวัสดีเถิด ขอให้พระเป็นเจ้าทั้งหลาย จงช่วยสามีเรา ให้เป็นผู้ที่ศัตรูทำร้ายมิได้เถิด ลำดับนั้น ท้าวสักกะเทวราช ทรงสดับเสียงคร่ำครวญของพระนางจันทาเทวี ทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว จึงเสด็จมาจากเทวโลก ทรงถือค้อนเหล็ก มีไฟลุกโชติช่วง ตรงมายังพระราชากล่าวว่า พระราชากาลีจงรู้ไว้ อย่าให้เราตีเศียรของท่านด้วยค้อนเหล็กนี้ มีใครที่ไหนบ้าง ที่ฆ่าบุตรภรรยา และเศรษฐี คหบดีผู้ไม่มีความผิด เพื่อที่ตนเองจะได้ไปสวรรค์ จงปล่อยบุคคลผู้ปราศจากความผิดทั้งปวงเสียเดี๋ยวนี้ พระราชาตกพระทัยสุดขีด ก็มีรับสั่งให้คนปลดปล่อยคนทั้งหมดจากเครื่องจองจำ ในทันใดนั้น ประชาชนที่รุมล้อมอยู่ก็ช่วยกันเอาก้อนหิน ก้อนดิน และท่อนไม้ ขว้างปาทุบตีกันทหารพราหมณ์จนสิ้นชีวิตณที่นั้น แล้วหันมาจะฆ่าพระราชา แต่ พระจันทกุมารส่งเข้ากอดพระบิดาไว้ ผู้คนทั้งหลายก็ไม่กล้าทำร้าย ด้วยเกรงพระจันทกุมารจะพลอยบาดเจ็บ มหาชนจึงกล่าวว่า เราจะไว้ชีวิตแก่พระราชาผู้โฉดเขลา แต่จะให้ครองแผ่นดินไม่ได้ เราจะถอดพระยศพระราชาเสีย ให้เป็นคนจัณฑาล แล้วไล่ออกจากพระนครไป จากนั้นมหาชน ก็กระทำพิธีอภิเษกพระจันทกุมารขึ้นเป็นพระราชา ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม เมื่อทรงทราบว่าพระบิดาตกระกำลำบากอยู่นอกเมือง ก็ทรงให้ความช่วยเหลือพอที่พระบิดาจะดำรงชีพอยู่ได้ พระจันทกุมารปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา จนถึงที่สุดแห่งพระชนชีพ ก็ได้เสด็จไปเสวยสุขในเทวโลก ด้วยเหตุที่ทรงเป็นผู้ปกครองที่ดี ที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่หลงเชื่อวาจาคนโดยง่าย และปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความซื่อตรง จากชาดกเรื่องจันทกุมารชาดกนั้น กันทหารพราหมณ์ กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต พระนางโคตมีเทวีกลับชาติมาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายา พระนางจันทาเทวีกลับชาติมาเกิดเป็นพระนางยโสธรา พระวสุละกลับชาติมาเกิดเป็นพระราหุล ท้าวสักกะเทวราชกลับชาติมาเกิดเป็นพระอนุรุทธะ บริษัทในกาลนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นพุทธบริษัท ส่วนพระจันทกุมารนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ จากเรื่อง จันทกุมารชาดกนั้นจะเห็นได้ว่า เราไม่ควรหูเบาเชื่อคนง่าย เมื่อได้ฟังได้เห็นอะไรแล้วควรใช้เหตุผลพิจารณาให้รอบคอบ ไม่เอาเยี่ยงอย่างพระเอกราชา ไม่มีความริษยาอาฆาตไม่ซื่อสัตย์อย่าง ขันธหารพราหมณ์ แต่เราจะมีขันติ มีความอดทนให้มากๆเมื่อต้องเจอกับปัญหาต่างๆอย่างพระจันทกุมารนะคะ สำหรับวันนี้ตามรอยธรรม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังนิทานชาดกเรื่อง จันทกุมารชาดก อย่าลืมติดตามตามรอยธรรมในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตามรอยธรรมของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ